นมัสการพระคุณเจ้าวัดสวนแก้ว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยและพี่น้องผู้ใฝ่ธรรมะที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมพยายามถือไมค์แล้วเดินนะครับ จะได้เหมือนคอนเสิร์ตสักหน่อย พี่น้องครับ วันนี้ก่อนมาก็รู้สึกเกรงๆนะครับเพราะว่ามีสสของพรรคการเมืองเก่าแก่ท่านหนึ่ง ออกมาเตือนพระพยอมกัลยาโณว่า ท่านต้องระมัดระวัง ไม่ให้สามสี่เกลอหัวแข็งนี้พูดหรือกระทำการใดๆให้ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมเขาเตือนไว้อย่างนั้นนะครับ ผมเองก็คิดในใจ เตือนใครไม่เตือนมาเตือนพระพยอม เพราะอะไรพี่น้องเพราะพระพยอมในสายตาผมผมถือว่าท่านเป็น หนึ่งในสุดยอดของพระสงฆ์ในยุคนี้ครับพี่น้อง นี่ไม่ใช่แกล้งชมนะครับพี่น้องตั้งใจชมเลยครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระพยอมเท่าที่ผมได้ยินชื่อท่านมายี่สิบกว่าปีนั้น ได้ยินแต่สิ่งดีๆจากท่าน ท่านประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างแก่วงการสงฆ์มาตลอดไม่มีเรื่องเสื่อมเสียใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยได้ยินสิ่งเสียหายจากท่านทั้งสิ้นเลย สิ่งที่เคยได้ยินที่เสียอย่างเดียวคือเสียเหลี่ยมเท่านั้นเอง ส่วนพระพยอมเองท่านนั้น ได้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์มาโดยตลอดมีโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่ว่าแก่เด็กแก่ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ มีโครงการต่างๆมากมายสาธยายไม่หวาดไม่ไหว แต่ที่ผู้คนทั่วทั้งประเทศจดจำได้ดีก็คือการที่พระพยอมนั้นท่านได้สร้างนวัตกรรมใหม่ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา นั่นคือวิธีการเทศของท่านครับพี่น้อง ท่านเอาเหตุการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันมาผสมผสานกับคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วใช้ลีลาท่าทางอันสนุกสนานทำให้เนื้อหาการเทศของท่านนั้นสนุกสนานเต็มไปด้วยเนื้อหาสาระทำให้คนหนุ่มสาวทั่วทั้งประเทศเนี่ยหันมาสนใจฟังการเทศของพระของพระพยอมกันเป็นแถวรวมทั้งผมด้วยครับพี่น้อง ทั้งใครก็แล้วแต่ที่บังอาจมาเตือนท่านผมก็บอกอย่างนี้ว่า กรุณาตักน้ำใส่กะโหลกจะพบดูเงาซะดีกว่า จริงๆสสท่านนี้ที่ออกมาเตือนพระพยอมผมเองก็อยากบอกว่าช่วยกรุณาเตือนตัวเองด้วยเพราะว่าพี่น้องประชาชนเลือกสสท่านนี้มากินเงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาทแทนที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้บ้านเมืองที่ตอนนี้กำลังเจอวิกฤตอยู่อย่างนี้เนี่ยกลับมาช่วยซ้ำเติมให้มีปัญหาเพิ่มขึ้นอีก อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับพี่น้อง นะครับ และพี่น้องสังเกตนะครับในการจัดครอบครัววันนี้สัญจรทุกๆครั้ง ไม่ว่าที่ไหนแม้กระทั่งที่นี่ก็แล้วแต่ เราเองจะโดนคนบางกลุ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเสียเสียหายในทางลบมาตลอดนะครับ แล้วก็บอกบอกว่าอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็พูดเหมือนกับว่าให้คนที่มาร่วมนั้นต้องระมัดระวัง จริงๆแล้วพี่น้องทุกครั้งที่เราชุมนุมเรามีสันติอหิงสาทุกครั้งถูกไหมฮะ ไม่เคยมีการรุนแรงใดๆไม่เคยพกพาอาวุธมาแม้แต่ครั้งเดียวใช่ไหมฮะ อาวุธที่พวกเราพามาก็คือปากเท่านั้น เพียงแต่ว่าปากคุณเวลาคุณณัฐวุฒิคุณจตุพรคุณอดิศรคุณจักรภพปากยังกับปืนกลเท่านั้นเอง ปากยังกับปืนกลเวลาพูดไปแล้วคนบางคนก็ถูกที่จะทนได้เพราะว่าถ้าเรานี้พูดความจริงทิ่มแทงหัวใจคนเหล่านั้น แต่ว่าไม่ว่าใครวิพากษ์วิจารณ์รายการความจริงวันนี้อย่างไรผมเองก็พยายามปล่อยวางนะครับเพราะว่าผม ถือคติตามคำสอนของพระพยอมที่ว่าโกรธคือโง่ โมโหคือ ทั้งโกรธทั้งโมโหคือ ทั้งโง่และทั้งบ้าวันนี้คนที่ทั้งโง่และทั้งบ้ามีอยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะที่ทำเนียบรัฐบาลครับพี่น้อง ใช่ไหมฮะ แกนนำก็ทำตัวเหมือนคนบ้าไม่เคยถือศีลกินเจกินแต่อ้อ วันดีคืนดีก็นุ่งขาวห่มขาวประพรมน้ำมนต์สาวกก็ยกมือไหว้ปลกปลกปลก แกนนำก็บ้าสาวกก็โง่ ทำไมไม่รู้จักฉลาดมีสติเหมือนคนเสื้อขาวเสื้อแดงในที่นี้บ้างครับ นะครับพี่น้องครับวันนี้เราก็กลับมาพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยกันอีกครั้งหนึ่ง ทำไมต้องพูดถึงเรื่องประชาธิปไตย พี่น้องครับ เพราะว่าประชาธิปไตยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นระบอบของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนใช่ไหมครับ แต่พี่น้องครับเจ็ดหกปีที่มีเราที่เรามีระบบประชาธิปไตยนั้น ตอนแรกดูดูเหมือนว่าประชาธิปไตยไทยจะก้าวไปไกล แต่สุดท้ายมันก็ไม่ก้าวไปไหน หลังปี สองพันห้าร้อยสิบหก ผมคิดว่าประชาธิปไตยไทยนั้นจะพัฒนาไปขั้นหนึ่ง แต่แล้วปี สามสิบสี่ สามสิบห้า มันก็กลับมาที่เดิม หลังปี สามสิบห้า ผมคิดว่าเราจะก้าวพ้นจุดนั้นไปแล้วเพราะว่าโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัล โลกเข้าสู่ยุคไร้พรมแดน เราทำอะไรที่ไหนก็แล้วแต่อีกฟากหนึ่งของโลกก็เห็นได้ยินพร้อมๆกับเราทันที นั่นคือโลกยุคดิจิทัลไร้พรมแดนโลกมันแคบลง ผมไม่คิดว่าโลกมันไปไกลขนาดนั้นแล้ว แต่แต่ประเทศไทยจะล้าหลังกลับไปอยู่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับวันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรามีประชาธิปไตยแต่ก็ มันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มที่นะครับ อุปสรรคขัดขวางประชาธิปไตยอันยิ่งใหญ่ในอดีตนั้นคือเผด็จการทหารกับคอมมิวนิสต์ แต่วันนี้คอมมิวนิสต์ไม่มีแล้วแต่ว่ามีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาแทนก็คือกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อล้มล้างประชาธิปไตยครับพี่น้อง ที่จริง ต้องขออนุญาตเรียกง่ายๆก็คือกลุ่มม็อบผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว คือถ้าเป็นม็อบผ้าอนามัย ผ้าอนามัยนี่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าผู้หญิงทุกคนต้องใช้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นผ้าอนามัยที่ใช้แล้วเนี่ย พี่น้องคิดดูนะครับมันน่าขยะแขยงไหม ผ้าอนามัยที่ใช้แล้วเนี่ย ใช้เสร็จต้องห่อไปทิ้งมัดอย่างดีเอาไปทิ้งขยะอย่าให้ใครมาเห็นใช่ไหมฮะ วันนี้แกนนำพันธมิตรก็ทำตัวเหมือนผ้าอนามัยที่ใช้แล้วไอ้พวกนี้ควรจะเอาผ้ามาห่อแล้วมัดอย่างดีเอาไปทิ้งหลังเขาอย่าให้ใครเห็น เพราะว่ามันทำตัวหน้าอับอายขายหน้าไปทั่วโลกใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ ผมเองได้ไปดู รายได้ของประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับข้อมูลล่าสุด พบว่าในสามสิบประเทศแรกที่ร่ำรวยที่สุดของโลกนะครับ คือผมดูรายชื่อ สามสิบประเทศนั้น ปรากฏว่าทุกประเทศเป็นประชาธิปไตยทั้งนั้น ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับแต่มีหนึ่งหรือสองประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวยเพราะเป็นประชาธิปไตยแต่เป็นเพราะว่าเขามีบ่อน้ำมันนะครับ พี่น้องครับประเทศไทยมีบ่อน้ำมันไหมครับ ไม่มีใช่ไหมพี่น้องอยากให้ประเทศไทยร่ำรวยไหมครับ อยากให้ลูกหลานเราสบายไหมครับ เพราะฉะนั้นทางเลือกของเราคือเราต้องมีระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยเท่านั้นครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม เดือนหน้านะครับ เรามีนัดกันแสดงเจตนารมณ์ว่าเราจะ ยืนยันยืนหยัดในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้กลับมาเป็นประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่ง ท่านคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ควรแก้ไหมครับ ควรแก้ไหมครับ ท่านประธานวันที่ สิบสาม ธันวา เราไปร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญนะครับ ไปหรือไม่ไป